สวัสดีจ้าเด็กๆ เราทบทวนเรื่องการลบแบบกระจายแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาลองทำตัวอย่างกัน1ข้อค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำตามตัวอย่างกันเลยค่ะ ไปเลย
เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันนะคะ 1,000 ลบ 380 ค่ะ ตั้งเลขให้ตรงหลักนะคะ 0 ลบ 0 ก็เหลือ 0 ค่ะ ในส่วนของหลักหน่วยนะคะ ส่วนหลัก 10 นะคะ 0 ลบ 8 ได้ไหมคะเด็กๆ 0 ลบ 8 ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะ 0 มีค่าน้อยกว่า 8 ดังนั้น 0 ต้องไปยืมหลักร้อยมา ซึ่งหลักร้อยก็คือ 0 อีก มันก็ให้ยืมไม่ได้ใช่ไหมคะ เลยต้องไปยืมหลักพัน 1 ของหลักพันก็จะเหลือ 0 นะคะ 1,000 ก็คืออะไรคะ 1,000 ก็คือเท่าไหร่คะ 1,000 ก็คือ 10 ร้อยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของหลักร้อยนะคะ ที่เป็น 0 นะคะ พอยืมหลักพันมานะคะ ตรงหลักร้อยจาก 0 ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ ก็จะกลายเป็น 10 ค่ะ ตรงหลักร้อยนะคะ จาก 0 กลายเป็น 10 แล้ว เพราะฉะนั้น 10 ร้อยก็ต้องให้ 0 ของหลัก 10 ยืมไปนะคะ มันก็จะเหลือ 9 ส่วน 0 ของหลัก 10 ก็จะกลายเป็น 10 ค่ะ เพราะฉะนั้น 10 ลบ 8 ได้หรือยังคะ 10 ลบ 8 ได้แล้วนะคะ ก็จะเหลือ 2 ค่ะ ทีนี้มาดูหลักร้อยนะคะ 9 ลบ 3 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 6 ค่ะ ส่วนตรงหลักพันนะคะ เหลือ 0 อยู่แล้ว 0 ไม่มีค่า เราไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบของมันคือ 620 ค่ะ